คำว่า ญาติไม่ช่วยขนาดพ่อกับแม่ไปช่วยงาน มันยังพูดออกมาได้เลย มันยังพูดออกมาได้เลยว่า อยากได้จะเอาคนนู้นคนนี้เป็นแม่แทนเป็นพ่อแทน ขนาด ตากับยายยังไม่ได้ลุกออกไปจาก สถานที่แห่งนั้น นับประสาอะไรกับ เราทำที่ผ่านมา ทุกคนช่วย ไม่แปลกเลยที่มันจะมองไม่เห็นที่มันจะลืม เพราะแม้กระทั่งพ่อกับแม่มันทำงาน ช่วยอยู่ตรงนั้นณเวลานั้นมันยังมันยัง มันยังอยากได้คนอื่นเป็นพ่อเป็นแม่เลยมันพูดเลยนะ ถ้าหากว่า น้าต่ายพูดไม่จริงหรือว่าโกหกกุเรื่องขึ้นมานี่ ออกมาพูดได้เลยค่ะ มึงได้พูดไหม ไม่เคยพูดโกหกค่ะ เพราะก่อน ก่อนที่จะมาทำคลิปกลับมาทำคลิปเนี่ย พร้อมแล้วค่ะ พร้อมจะดวลกับมึงแล้ว เพราะมึงไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที มึงชอบแบบนี้อีสำลี มึงชอบแบบนี้แต่กูไม่ลับหลังหรอก กูไม่ชอบลับหลัง มึงสำนึกบุญคุณบ้าง มึงสำนึกบุญคุณบ้างถึงว่า พวกญาติๆเนี่ยมึงไม่สำนึกก็ไม่เป็นไรแต่มึงควรสำนึกบุญคุณพ่อแม่บ้าง ทำไมถึงทำไมถึงมาเรียกร้องบุญคุณให้พ่อกับแม่ มึงคงงงสินะว่าอยู่ๆกูมาเรียกร้องบุญคุณเรียกร้องหาอะไรทำไม ตั้งแต่ลูกตาย กลัวยายเนี่ยคิดถึงหลานตายายเนี่ยคิดถึงหลาน อยากให้หลานได้ได้รับบุญอยาก อยากทำบุญให้หลานน่ะใส่บาตร สำลีสำลีลงมาใส่บาตรแล้วอืมเตรียมขนมให้แล้ว ถ้าพวกมึงเตรียมกันเองสองคน ก็ทะเลาะกัน มันก็จะไม่ได้บุญ มึงนับครั้งได้เลยนะอีสำลีตั้งแต่ลูกมึงตายมึงมึงนับได้เลยว่ามึงมาใส่บาตรกี่ครั้งมึงลงวัดกี่ครั้ง สามปีเนี่ย มึงที่มึงบอกพร่ำพรรณนาว่ามึงคิดถึงลูกมึง มึงคิดถึงลูกมึงเนี่ย มาตลอดตั้งแต่วันที่ น้องหายจนวันนี้ มึงเคยเห็นความดียายบ้างไหม ที่มึงบอกว่ามึง มึงจะเอาคนอื่นเป็นแม่แทนน่ะ เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ มึงเคยคิด เคยนึกอย่างน้อยๆมึงก็สงสาร สงสารตายายบ้างไหมอย่างน้อยๆอย่าให้เขาได้ยินเลย ก่อนมึงจะพูดน่ะ มึงควรมองด้วยว่า ตายายอยู่ตรงนั้นไหม ควรถนอมน้ำใจไว้บ้างนะ คำว่าพ่อว่าแม่น่ะ หาซื้อเอาที่ไหนก็ได้เหรอ
จริงๆมึงไม่เคยสำนึกอะไรเลยทั้งๆที่กูทำให้มึงเห็นแบบ ไม่ต้องไม่ต้องสมมุติอะไรใดๆเลยกูทำให้มึงเห็นจ่าๆว่าเนี่ยกูไม่ไปเนี่ยคือญาติแล้วนะ ญาติไม่ไป ตากับยายก็บากหน้าเข้าไปคนที่ว่าให้ตากับยายก็ไปอยู่ตรงนั้น เพื่อที่จะอยากให้หลานได้บุญ แต่สิ่งที่มึงตอบแทนล่ะ ตายายนั่งอยู่ตรงนั้นมึงยังบอกว่า งั้นก็เอาคนนู้นคนนี้เป็นพ่อเป็นแม่แทนแล้ว มึงสำนึกบุญคุณไหม เวลามึงทะเลาะกันกับผัวมึงปรึกษาใครยายปอบ แล้วสิ่งที่มึงมึงพูดออกมาน่ะมึงมึงเคยคิดถึงหัวอกหัวใจยายไหม มึงทะเลาะกันวันสองวันทะเลาะกันวันสองวันทะเลาะกันใครขึ้นไปปอบ ถ้าไม่ใช่ลูกยายอ่ะยายไม่ไปนะ แล้วการทำบุญให้ลูกของมึง ไม่ใช่แค่วันวันทำบุญหรอกนะตั้งแต่ตั้งแต่ลูกมึงตายน่ะ ยายเรียกมึงอ่ะลงมาใส่บาตรสำลีเอ้ยลงมาใส่บาตรให้ให้ลูกมึงบ้าง ถ้าวันไหนสำลีลงมาใส่บาตรนะยายจะแบบรู้สึกอย่างน้อยๆได้รับพรกว่าได้รับ เขาเรียกอะไรได้บุญยิ่งกว่า เออ ดีใจที่ ที่อีสำลีมันจะมาใส่บาตรทำบุญให้ลูกมัน ยายรีบจัดแจงหา จานหาขันหาอะไรมาให้อีสำลีใส่บาตรค่ะ ถ้าไม่ใช่เทศกาลอีสำลีลงวัดไหมไม่ค่ะ มันมันสวนทางกันที่บอกว่า มันสวนทางกันที่ที่มึงบอกว่ามึงรักลูกรักลูกมึงบอกว่าไม่มีเวลาลงมาใส่บาตรไม่มีเวลาไปวัด เฮ้ย สิ่งที่มึงพูดน่ะ มันสวนทางกันแล้วมึงมีเวลาไป นั่งดิ้งนั่งอะไรเยอะแยะ ทำไมมึงมีเวลา มันไม่ใช่ว่ามีเวลา ความตั้งใจเนี่ยมีไหม อ๋อพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตั้งใจลงไปใส่บาตรให้ลูก ตั้งใจไปวัด ตั้งใจไปกรวดน้ำทำบุญให้ลูกตั้งใจไม่ใช่ว่า แวะว่างค่อยไปนะ คำว่าตั้งใจน่ะมึงมีบ้างไหม มึงที่บอกว่ามึงรักลูก คำว่าตั้งใจเหมือนมึงตั้งใจไปร้านนู้นร้านนี้เออมึงตั้งใจไป กูรู้ มึงตั้งใจกินนั่นกินนี่นะกูรู้ว่ามึงตั้งใจ มึงควรตั้งใจ ไปกรวดน้ำทำบุญตักบาตรให้ลูกมึงนู่น แต่สิ่งที่กูเสียใจคือตากับยายไปแล้วทำไมได้ยินที่มึงพูดแบบนั้น รอให้ตากับยายออกมาจากตรงนั้นก่อนไม่ได้เลยเหรอ มึงพูดให้ได้ยินแล้ว ในที่ตรงนั้น มึงยังไม่หนำใจ มึงมาพูดในไลฟ์สดอีก แต่มันก็ไม่เจ็บกูฟังเนี่ยมันไม่เจ็บเท่า เท่าแม่ได้ฟังเองหรอกนะ แม่ได้ยินกับหู